ยินดีต้อนรับสู่เกมถังซาน MMORPG นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบาย 5 เงื่อนไขนะครับในการปลดล็อกทักษะระเบิดวงแหวนของถังเฮ่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าใจในตัวเกมนะ ครับเมื่อเราเข้ามาในหน้ากิจกรรมของถังเฮ่านะครับ เราก็จะพบว่าเขามีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด 5 เงื่อนไขนะครับและในแต่ละเงื่อนไขนั้นก็จะมีอยู่ 2 เป้าหมายนะครับ ก็คือเป้าหมายเล็กกับเป้าหมายใหญ่ ซึ่งในแต่ละเป้าหมายก็จะมีภารกิจยากง่ายที่แตกต่างกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับ ในส่วนของเป้าหมายเล็กซะส่วนใหญ่นั้นจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องนะครับ เรามาดูกันที่เป้าหมายเล็กของเงื่อนไขที่ 1 กันนะครับ เขาบอกว่าให้เรานะครับเป็นเจ้าของวงแหวนวิญญาณ 3 วง แล้วก็สวมใส่ทักษะของวงแหวนนั้นๆนะครับ อันนี้ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องไม่ยากนะ ต่อมานะครับอันที่2นะครับของเงื่อนไขที่ 1 ก็คือ Clear Check Academy 2 ครั้งในระดับง่ายนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ก็คือให้เรานะครับเข้ามาที่แผนที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ เราจะเจอกับหน้าดันเจียนแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่อาจารย์เจ้าอูจีนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ แล้วเราก็เล่นด่านนี้นะครับจำนวน 2 ครั้ง ซึ่งมันต้องจัดปาร์ตี้ในการเล่นนะครับเมื่อเราเล่นตรงนี้ครบ 2 ครั้งนะครับ เราก็มาเล่นระดับยากอีก 1 ครั้งรอไว้เลยนะครับ เพื่อภารกิจต่อไป ต่อมานะครับก็คือเป้าหมายเล็กข้อที่ 3 นะครับ เขาบอกว่าให้เราได้รับคะแนนรวมของตัวละครเนี่ยถึง 18,000 คะแนน อันนี้ไม่ยากนะครับ เล่นตามเนื้อเรื่องยังไงก็ปลดล็อกเนาะ ต่อไปเรามาดูกันที่เป้าหมายใหญ่นะครับของเงื่อนไขที่1นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของข้อแรกนะครับของเป้าหมายใหญ่เงื่อนไขที่ 1 ก็คือให้เราเคลียร์ Check Academy 1 ครั้งในระดับยากนะครับ ที่พี่บอกว่าให้เราเล่นไปเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราจัดการตรงนั้นก็จะเคลียร์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ต่อมาอันที่2นะครับก็คือคะแนนรวมของตัวละครของเรานะครับถึง 24,000 คะแนนนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกมาเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนะครับ เล่นมาเรื่อยๆยังไงก็ถึงนะ ต่อมาเรามาดูกันในเงื่อนไขที่2นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเริ่มดูกันที่เป้าหมายเล็กกันก่อนนะครับ ในส่วนของเป้าหมายเล็กข้อที่1นะครับเขาบอกว่า คะแนนรวมของพันธมิตรของเราเนี่ยบวกกันถึง 5 ดาวนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่เขาบอกว่าให้เรารวบรวมดาวของพันธมิตรของเราให้ถึง 5 ดาวนั่นหมายถึงตัวละครของเราตรงนี้นะครับที่เป็นเพื่อนของเราที่เราใช้ลงสนามเนี่ยนะครับ เรามีอยู่ 5 คนคนละ 1 ดาวก็เท่ากับ 5 ดาว หรือเราจะมีอยู่แค่ 2 คนแต่คนหนึ่ง3 ดาวคนหนึ่ง2 ดาว อันนี้ก็ปลดล็อกเช่นเดียวกันนะครับต่อมาดูข้อที่2ครับเขาบอกว่าพันธมิตรอย่างน้อย 1 คนนะครับเลื่อนถึงระดับ 4 อันนี้คืออะไรนะครับอันนี้หมายถึงตัวละครของเพื่อนเรา 1 คนนะครับเรา ทะลวงพลังของพวกเขานะครับจนถึงขั้นที่4นะครับก็คืออย่างเสี่ยวอู่เนี่ยเขาอยู่ขั้นที่2นะครับเราก็เก็บชิ้นส่วนพวกนี้นะครับมาใส่ให้ครบจากนั้นเขาก็จะเลื่อนขั้นไปถึงระดับ4นะฮะต่อมานะครับอันที่3นะครับเงื่อนไขที่3เขาบอกว่าความชำนาญในการล่าวิญญาณของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 3.5% นะครับความชำนาญในการล่าวิญญาณคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำเองนะครับซึ่งโอกาสที่มันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจก็จะทำไม่ได้นะครับให้เราเปิดมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับสังเกตที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า 0.2% ตรงนี้แหละครับคือ ความชำนาญล่าวิญญาณนะครับที่เขียนเป็นภาษาจีนอยู่ตรงนี้นะเพื่อนจำตัวอักษรแบบนี้ไว้นะครับ
และต่อมานะครับเรามาดูกันที่เงื่อนไขที่ 2 ในเป้าหมายใหญ่กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อที่1นะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับเลื่อนระดับพลังวิญญาณถึงระดับที่ 30 นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเล่นตามเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ ปลดล็อกแน่นอนนะครับและในส่วนของเงื่อนไขข้อที่2นะครับเขาบอกว่า คะแนนรวมของพันธมิตรในการรบของเราเนี่ยนะครับจะต้องไม่น้อยกว่า 90,000 คะแนนตรงนี้คืออะไรนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่เลยครับมันคือคะแนนรวมทั้งหมดนะครับของพันธมิตรภายในทีมของเรานะครับเมื่อนำมารวมๆกันเนี่ยมันจะต้องมากกว่า 90,000 คะแนนนะครับก็คือคนละ 20,000 30,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับพอมารวมกันเนี่ยมันจะต้องมากกว่า 90,000 นะฮะ แล้วก็มาถึงเงื่อนไขที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะไม่ขออธิบายถึงภารกิจที่มันสามารถปลดล็อกได้ตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะไปโฟกัสอยู่กับภารกิจบางภารกิจนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องทำขึ้นมานะครับถึงจะผ่านด่านได้นะครับเพราะว่าภารกิจส่วนใหญ่ในเป้าหมายเล็กเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ อย่างอันนี้นะครับไปที่อันที่3นะครับเขาบอกว่าความชำนาญในการล่าวิญญาณของเราเพิ่มขึ้น 7% อันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยที่เล่นอาจจะไม่ผ่านเลยนะครับเพราะว่าไม่เข้าใจนะครับส่วน 1 กับ2เนี่ยเล่นตามเนื้อเรื่องมายังไงก็ผ่านแน่ๆนะครับแล้วไอ้ที่บอกว่าความชำนาญในการล่าวิญญาณเพิ่มขึ้น 7% เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับความชำนาญในการล่าวิญญาณนะครับจะเพิ่มขึ้นได้ก็คือจากการที่เราใส่การ์ดเข้ามานี่แหละครับซึ่งการ์ดแต่ละใบนะครับมันจะมีค่า stat ที่แตกต่างกันนะครับผมจะขอยกตัวอย่างการ์ดขึ้นมา1ใบอย่างการ์ดสีม่วงของเจ้าเสือตัวนี้นะครับการ์ดตัวนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความชำนาญในการล่าวิญญาณนะครับเมื่อเราปลดล็อกมันถึงเลเวล1นะครับมันจะบวกความชำนาญในการล่าวิญญาณที่ 0.2% นะครับแล้วก็สามารถบวกขึ้นไปได้จนถึงเลเวล3นะครับถ้าให้ผมเดาใบนี้น่าจะตันอยู่ที่ 1% นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายการ์ดนะครับที่มันสามารถบวกความชำนาญในการล่าวิญญาณได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับว่ามันมีการ์ดใบไหนบ้างนะครับต่อมานะครับก็คือเงื่อนไขที่3นะครับในส่วนของเป้าหมายใหญ่นะครับอันแรกนะครับเขาบอกว่าจะแปลยังไงดีนะครับ คือเหมือนให้เราไปตี mini boss last boss อะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับตัวเลเวล4 1 ครั้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะเรียกมันว่าอย่างไรดีนะครับแต่ว่า ส่วนวิธีการไปตีมันนั้นไปตีที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ผ่านนะครับก็ให้กดเข้ามาเลยนะครับทีนี้เมื่อเรามาที่หน้านี้นะครับให้เราเลือกตีตัวเลเวลที่4นะครับตัวนี้มันจะ drop กระดูกวิญญาณด้วยนะซึ่งมันก็จะเป็นไปตามเนื้อเรื่องที่ต้องการนะครับแต่มีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวนะครับคือเราจะต้องมีพลังรบเนี่ยอย่างน้อยๆ 46,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถต่อสู้กับมันได้นั่นเองนะครับ มาถึงภารกิจที่2ของเงื่อนไขข้อที่3นะครับอันนี้เขาก็บอกว่านะครับ คะแนนรวมของตัวละครของเราเนี่ยนะครับจะต้องถึง 45,000 นะครับยังไงเราต้องทำให้มากกว่า 45,000 นะเพื่อที่เราจะไปตีเอากระดูกวิญญาณเมื่อกี้เขาต้องการ 46,000 นั่นเองนะครับ มาถึงเงื่อนไขที่4นะครับเป้าหมายเล็กนะครับอันที่1นะครับเขาบอกว่าให้เรามีวงแหวนวิญญาณ8วงนะครับณที่นี้ไม่ได้หมายถึงให้เราเลื่อนระดับไปถึงระดับ80นะครับคำว่า8วงหมายถึงการที่เรามีวงแหวนอยู่แล้วนะครับสมมติว่าเรามี4วงนะครับเราจะต้องไปบวกวงแหวนวิญญาณเพิ่ม ปกติมันจะเป็นเหลืองเหลืองม่วงม่วงใช่ไหมถ้าหากว่าเราไปบวกมันก็อาจจะเป็น สีเหลืองแล้วก็เหลืองอมชมพู ม่วงอมดำอะไรอย่างนี้นะครับคือมันวงแหวนแต่ละวงเนี่ยมันสามารถบวกได้อีก1วงนั่นเองนะครับทำให้อายุมันมากขึ้นนั่นแหละ ในส่วนอันที่2นะครับเขาบอกว่าคะแนนรวมของพันธมิตรในการต่อสู้ถึง10ดาวอันนี้ก็เหมือนกันกับอันที่เคยอธิบายผ่านมานะครับก็คือ คนละดาว2ดาวเข้ามารวมๆกันเนี่ยก็เป็น10ดาวนั่นเองนะครับทีนี้มาโฟกัสอันที่3ดีกว่านะครับอันที่3เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจอาจจะไม่ผ่านเลยนะครับ ในส่วนของตัวที่3นะครับเขาบอกว่าการโจมตี critical ของตัวละครของเราเนี่ยจะต้องสูงถึง 35% ขึ้นไปนะครับถึงจะผ่านเงื่อนไขนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการที่เราจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวละครของเราเนี่ยเราจะต้องทำยังไง และเราจะดูอัตรา critical ของตัวละครของเราที่ไหนว่าเรามีเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูวิธีการดูอัตรา critical ของตัวละครของเรานะครับว่าตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับจากนั้นก็สังเกตที่ด้านล่างนะครับมุมขวานะครับให้เรากดขึ้นมา1ครั้งนะครับสังเกตที่ตรงนี้ดีๆนะครับทางด้านซ้ายนะครับที่ 102.21% ของผมตอนนี้คืออัตรา critical นะครับตรงนี้และในส่วนของทางขวาเนี่ยจะเป็นความเสียหาย critical นะครับ และถ้าหากว่าเราอยากจะเพิ่มอัตรา critical นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดที่เรานำมาใส่นี่แหละครับว่าเราใส่การ์ดแบบไหนเข้าไปซึ่งในการ์ดแต่ละใบนะครับมันก็จะมีค่า stat ที่แตกต่างกันผมจะยกตัวอย่างเช่นการ์ด SSR ใบนี้นะครับ อย่างการ์ดใบนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าบวกถึงเลเวล2นะครับเขาจะปลดล็อกอัตรา critical นะครับอยู่ที่ 0.80% ไม่ใช่ 0.8% นะครับแต่ถ้าหากว่าไปถึงเลเวล3นะครับเขาจะเพิ่มอัตรา critical อยู่ที่ 1% นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป้าหมายใหญ่ ในเงื่อนไขที่4นะครับอันนี้ก็ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับอันที่1นะครับก็คือ เข้าไปในป่าวิญญาณนะครับป่าดวงดาวนะครับไปผ่านมาให้ได้1ครั้งนะครับในส่วนของอันที่2ก็คือ พลังรวมของเรานะครับณปัจจุบันนี้จะต้องมากกว่า 55,000 คะแนนนะครับคุณจะอัพ เกรดยังไงก็ได้นะครับเรื่องของคุณนะครับแต่ว่าจะต้องให้มันมีค่าพลังที่มากกว่า 55,000 นะครับส่วนอันบนเนี่ยปลดล็อกตามเนื้อเรื่องไม่ต้องซีเรียสนะฮะ มาถึงเงื่อนไขสุดท้ายนะครับเงื่อนไขข้อที่5นะครับกับเป้าหมายเล็กอันนี้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่ว่าการหาวัตถุดิบมานั้นค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะครับมาดูกันที่อันแรกนะครับอันแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราสวมใส่กระดูกวิญญาณนะครับจำนวน4ชิ้นด้วยกันนะครับ ส่วนอันที่2นะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับตีบวกกระดูกวิญญาณของเราทั้งหมดนะครับให้มันถึงระดับที่12นะครับก็คือตีบวก12นั่นเองนะครับจากทุกชิ้นที่เรามีนะฮะ ส่วนอันที่3นะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมจากอันที่แล้วก็คือการเพิ่มอัตรา critical นะครับเพิ่มการโจมตี critical ของเราจาก 35% เมื่อกี้ให้กลายเป็น 40% นั่นเองนะครับ มาถึง2เงื่อนไขสุดท้ายนะครับในการปลดล็อกทักษะระเบิดวงแหวนนี้นะครับอันแรกนะครับมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวเลยนะครับคือเราจะต้องเลื่อนระดับพลังวิญญาณของตัวเองนะครับให้ถึงระดับ 42 นะครับจากนั้นเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยเขาจะโยนเราเข้าไปต่อสู้ในด่านนี้ได้นะครับก็คือต้องต่อสู้กับพวกอะไรนะไทรไฟนะครับในโรงเรียนนั่นแหละนะครับ1ครั้งชนะมาก็จบแล้วนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับและอันที่2ก็คือ เพิ่มพลังรบของเรานะครับให้ถึง 65,000 หรือมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะปลดล็อกได้แล้วนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ บทสรุปของภารกิจระเบิดวงแหวนนะครับ ที่เราจะได้การ์ดทักษะนี้ไปนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังรบให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรกับท่านที่ฟังอยู่นะครับ มีประโยชน์อย่างไรกับมือใหม่ที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกท่านขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ